นี่ก็คือ ตอนนี้เราก็อยู่วัดของอาจารย์แห้วนะฮะ เป็นศาลนี่ ผมยืมตังค์น้องตาล ซื้อน้ำมันเติมตะเกียงนะฮะเพราะล่าสุดเพิ่งไป เสี่ยงเซียมซีมา เขาบอกว่า ให้เติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะฮะไม่ได้ตังค์มา ยืมน้องตาล
เติมตามประจำวันเกิด
ครับ นี่เลย
เกิดวันอะไรคะ
วันจันทร์ฮะ
เกิดวันอังคารใกล้กันเลย
ใกล้กันนะฮะ เพราะว่าเติมน้ำมันตะเกียงนี้จะทำให้ชีวิตราบรื่น
ลื่นเหมือนน้ำมัน
แล้วก็เติมเชื้อไฟให้ช่วงชัชวาล
ชีวิตจะได้มีพลัง
ของผมทำไมไม่มีไฟครับ ควรจะต้องต่อไฟ
มีจุดไฟให้ฉัน
ขอให้รุ่งนะฮะปีนี้ เอ้ย ดูจะรุ่ง <laughs> จะรุ่งยากละ ทำไมต่อไม่ติดครับ
ติดสิจ๊ะ เฮ้ติดแล้ว ช่วงชัชวาล
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันตะเกียงก่อนแหวก ชีวิตราบรื่น ครับโอเคไฟดับอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจิตใจเราสบายแล้ว โอเคครับ